ได้เวลาตามล่าอีกแล้วนะครับกับ การ์ด เอส เอส อาร์ ของ ยู ยู นั่นเองนะครับวันนี้มีห้าห่อด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับว่าห้าห่อนี้เราจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่านะครับวันนี้อีกเช่นเคยนะครับขอรีวิวนะครับหน้าสาขาเลยนะครับเผื่อว่าถ้าได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปดูนะครับว่าสาขานี้นะครับ เอส เอส อาร์ แตกที่สาขาไหนนะครับ มีทั้งหมดห้าห่อด้วยกันนะครับมาลุ้นพร้อมกันเลยครับ นะครับ มาซองที่หนึ่งครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ โอเค ซองที่หนึ่งผ่านไปไปดูซองที่สองกันต่อเลยครับ วันนี้ดีใจมากนะครับออกมาด้านนอกแล้วมาเจอนะครับ ซองที่สองครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาอีกแล้วนะครับ โอเคสองก็ธรรมดานะครับ มาดูสามกันต่อเลยครับ มาดูสามกันต่อเลยนะครับ เอาแล้วมาแล้วครับแต่น่าจะเป็น อ่าน่าจะเป็น ใบธรรมดาอ่าไม่ใช่สิเป็น R หรือ อาร์ อาร์ นะครับถ้ามาประมาณนี้นะ ดูก่อนวิบวับไหมอ้าว ธรรมดาเหรอ ธรรมดา มองไม่เห็นนะเอาไว้เอาไว้ก่อนครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นใบเมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะมาดูซองนี้ครับ ลุ้นแบบนี้ไม่ถนัดเลยครับ มองไม่เห็นครับ <laughs> มองไม่เห็นจริงๆ อ่ะมาดูซองต่อมาเลยนะครับ มา ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาทั้งคู่เลยนะครับ เรามาลุ้นเบิ้ลนะครับว่าเราจะได้เบิ้ล นะครับ ใบวิบวับหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าจะยากครับขนาดเปิดขนาดเปิดเจอใบวิบวับนี่ยังยากเลยครับแล้วจะลุ้นเบิ้ลด้วยเนี่ยน่าจะยากเลยนะครับอ่ะมา ธรรมดาครับและ ธรรมดาครับ โอเคนะครับไปไปลุ้นใบนี้กันครับ อย่าบอกว่าธรรมดานะ โฟกัสจับไหมนะ อ้าวธรรมดา ธรรมดาครับ มองไม่มองไม่ชัดเลย ธรรมดาแน่เลยอะ น่าธรรมดานะ โอเคธรรมดาครับเมื่อกี้มองนึกว่าเป็น วิบวับแล้วนะครับธรรมดาครับ เมื่อกี้มองเหมือนเป็นวิบวับเลยอะ โอเคทั้งหมดนี้นะครับ ธรรมดาหมดเลยนะครับรอบนี้นะ เป็นห้าใบที่ธรรมดานะครับ เป็นห้าซองที่ธรรมดา หมดเลย ลุ้นกันต่อไปครับ เอส เอส อาร์ จะมารอบไหนลุ้นพร้อมกันนะครับ